มาแล้วมาแล้วไม่มีวิพื้นด้วย
ตูมพี่ตูม
เย็ดเคเย็ดเคนี่นี่นั่นน่ะนั่นน่ะเอา
เท้าหลุดเท้าหลุด
ไอ้เหี้ยเขาเป็นท่าเขาเปล่าเป็นวิชาไอ้เหี้ย วิชาถอดรองเท้าไอ้เหี้ย
ปัดพลพีเยอะป้าปี
นั่น
สิ่งนั้น
นี่พลังบุญมอก
เข้าสิง
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เป็นจอมยุทธอยู่เลยแต่นี้ไมเคิลแจ็คสันแล้วว่ะ พี่เป็นจอมยุทธอยู่เลยเหี้ย
เจอวิชาไหว้พ่อแม่
อันนี้ไหว้ไหว้ไหว้สวัสดีครับ ไหว้ครูก่อนไหว้ครูก่อนเออสวัสดีครับ
ไอ้ยา
เอากระบวนท่าต่อไป
อากาศหนาว
กระบวนท่าต่อไปมาแล้วจอมยุทธมา
พี่
แต่
เหี้ย
ยุทธภพนี้เป็นของเรา
เฮ้ยไอ้หนุ่มเดี๋ยวไปใส่เสียงข้างพันธมิตร
ขอได้รับความขอบคุณจากพันธมิตร
เฮ้ย โอ้ยโอ้ยพลังเว้งวางเอ้ย
เอาเฮียจะบีบอยแล้วเว้ย
บ้านี่
เริ่มเป็นแก๊งสเตอร์แล้ว
มหากาพย์
เออ
ไป
เฮียแม่งหายหาย
มีไดไอด้วย ยุทธภพนี้ก็ได้ใส่
อ่ะจบละ
นาฬิกาที่มียี่ห้อที่สุดในยุทธย่านนี้แล้ว
พักพัก